หกปีก่อนการลุกลาม ปิ้วปิ้วโอ้เพื่อน พวกมันอยู่ทุกที่เลย ปืนใหญ่โปรตอนของเราไม่มีประโยชน์ ยูจีน เราไม่น่ารอด นาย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 ไม่มีทาง ฉันจะคอยระวังหลังให้นายเองบิลลี่ อดทนไว้ กัปตันคานิบาลเรียกกองหนุนมา โจรสลัดอวกาศเหรอ แย่กว่านั้น โจรสลัดอวกาศซอมบี้ นั่นแย่กว่าจริงๆ รอแป๊บนะ ดิสควอนตัม ใช่แล้ว มันจะเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมโมเลกุลของพวกเขาและไม่สน ไม่มีเวลาอธิบาย ลาก่อน พวกน่าเกลียด ระเบิดเลยขบูม กัปตันคงไม่พอใจแน่ และทรายลาวานี้จะไม่สามารถกั้นเขาไว้ได้ตลอดไป เขาจะกลับมา และจะมากับจำนวนที่มากขึ้น และเราจะพร้อมรับมือกับเขา กาแล็กซี่นี้ปลอดภัยเสมอเมื่อ โย่มามาบุต เล่นของเล่นเด็กเสร็จแล้วเหรอ อย่ามายุ่งกับฉันสแตน ฉันขโมยเงินจากแม่มานิดหน่อย ที่บ้านไม่มีอาหาร เราก็เลยจะไปกินพิซซ่ากัน ฉันว่านายควรรีบไปนะ อย่าคาดหวังว่าฉันจะเก็บพิซซ่าไว้ให้นาย ฉันไม่อยากมีพี่ชายเลยจริงๆ รู้ไหม นายสามารถมากินข้าวเย็นที่บ้านฉันได้นะ แม่ฉันทำสโตโกน็อก มันอร่อยนะ ถ้านายเขี่ยหอมออก จริงเหรอ แน่ใจนะ แน่นอน นายเป็นเพื่อนซี้ของฉัน และอีกอย่าง สกัดและโบน คือผู้ปกป้องกาแล็กซี่ใช่ไหม สกัดและโบน โรงเรียนมัธยมแองเจิลโกรฟ เจ็ดวันหลังการลุกลาม ขอแสดงความยินดีที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายนะวิลเลียม เพียงแค่สัมภาษณ์สั้นๆ เธอก็จะพร้อมแล้ว ขอบคุณแอนเดีย ผมพร้อมจะใช้เสน่ห์ทางคำพูด ทำให้คณะกรรมการคัดเลือกทึ่งจนถึงขั้นถอดถุงเท้าออกเลย ผมหมายถึงผมอาจจะลองทำจริงๆ แต่ แน่นอน เราจะติดต่อกลับไป จริงเหรอเครสตัน ใช้เสน่ห์ถอดถุงเท้าพวกเขาออก นั่นคือวิธีที่นายจะใช้เหรอ หยุดกังวลได้แล้ว เธอแค่ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง ที่บังเอิญมีความสามารถในการเปลี่ยนชีวิตนายด้วยการโทรศัพท์เพียงสายเดียว วันนี้จะไม่มีอะไรเลวร้ายไปกว่านี้อีกแล้ว แต่ทันทีที่บิลลี่เปิดล็อกเกอร์ของเขา ก็มีทรายจำนวนมากไหลออกมา โอ้พระเจ้า บิลลี่สมองพุ่ง นั่นคือตู้ล็อกเกอร์ของนายเหรอ เราแค่ต้องช่วยกันทำความสะอาด และต้องเก็บของเหลือทิ้งไว้ที่ไหนสักแห่ง ขอโทษนะ ใช่ ขอโทษเลยนะเพื่อน อย่างน้อยมันก็ไม่ใช่ทรายลาวา ลาวาอะไรนะ ช่างเป็นเด็กขี้แพ้ที่ประหลาดจริงๆ ใช่ แน่นอนเลย การลุกลามเริ่มขึ้น กลุ่มแฟนคลับของเราก็เพิ่มขึ้นเป็น สามแสน คน แต่ฉันมีเพียง เจ็ดสิบสอง คนเท่านั้นเอง ฉันแค่จะบอกว่าการมีบัญชีโซเชียลอย่างเป็นทางการของ Power Ranger มันไม่ใช่ความคิดที่แย่นะ ใช่ แต่เราจะเช็คมันได้ยังไง โดยจะไม่เปิดเผยตัวตนของเราทั้งหมด ผมว่าผมสามารถทำอะไรสักอย่างได้ บิลลี่ ไม่ ฉันเห็นด้วยกับแซค ฉันมีภาพเซลฟี่เรนเจอร์สุดเจ๋ง และฉันไม่สามารถแชร์ให้ใครเห็นได้ นี่มันยุติธรรมตรงไหน ขอบคุณ เราประสบความสำเร็จมาก แล้วเราไม่สามารถใช้ประโยชน์อะไรจากมันได้เลย มันเรียกว่าการสร้างแบรนด์เพื่อนๆทั้งหลาย การควบคุมทิศทางของข้อมูล แล้วข้อความของเราคืออะไรกันแน่ ช่วยวานต่อสู้กับพุตตี้ และดื่มโอวัลตินให้มากขึ้น ใครจะสนใจว่าคนอื่นคิดยังไงกับเรา แล้วเธอโอเคกับการที่เรนเจอร์สีเหลืองตัวปลอมนัดประมูลเดทกับผู้ที่ให้ราคาสูงสุดงั้นเหรอ แง่ล่ะ เธอคงจะได้สักสิบดอลลาร์ อันที่จริงตอนนี้มันขึ้นไปสองพันดอลลาร์แล้ว นั่นไม่ตลกนะ อะไรที่ไม่ตลกอะทำไมทุกคนถึงมองฉันแปลกๆ เรื่องที่ไม่ตลกนั่นไม่เกี่ยวกับฉันใช่ไหม อย่างน้อยฉันก็น่าจะได้ยินเรื่องตลกที่ไม่เกี่ยวข้องกับตัวฉันเองบ้างใช่ไหม ไม่ มันไม่เกี่ยวกับนาย มันเป็นแค่มุกตลกโง่ๆของฉัน ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ตลกตามปกติ มันเกี่ยวกับหน้าอก โอเค ดีที่ได้รู้ ที่รักซ้อมเป็นยังไงบ้าง ก็ดี โค้ชยกเลิกการซ้อมพรุ่งนี้ เพราะพรุ่งนี้เป็นวัน Angel Day พูดถึงเรื่องนั้น เราทุกคนจะไปเจอกันที่นั่นใช่ไหม มันนานมากแล้วนะที่เราไม่ได้ hang out ด้วยกัน เออ ใช่ แน่นอน ไม่พลาดเด็ดขาด มันไม่ได้แค่เกี่ยวกับหน้าอกอย่างเดียว มันคือ บิลลี่ รอไม่ไหวแล้ว ใจกลางเมืองแองเจิลโกรฟ ในนามของราชินีริต้าริปัสซา ผู้ปกครองแร็กนาทูและเป็นนายทาสแห่งทรัสแมสซี ฉันขอเรียกร้องให้พวกเจ้าบอกฉันมา เจสัน แซค คิมเบอร์รี่ บิลลี่ และทีนี่อยู่ที่ไหน เอ่อ ใครนะ ชื่อไหนที่ทำให้ฉันได้เบอร์ของเธอ แม็กทาทรีคืออะไรอ่ะ เราไม่มีเศษเหรียญแต่นี่ เอาเฟรนช์ฟรายไปดิ <laughs> ฉันเดิมพันห้าดอลลาร์ว่าเธอจะกินมัน ไม่รู้ว่าด้วยความโกรธหรืออะไร แต่พุตตี้ก็ได้ล้มโต๊ะพวกนั้นไปหนึ่งโครมก็จะเดินจากไป โอ้พระเจ้า ฉันขอโทษที่เราโยนเฟรนช์ฟรายใส่เธอ นั่นสนุกดี ฉันขอโทษจักรพรรดินีของฉัน ค้นหามาทั้งวัน และไม่มีอะไรเลย ไร้สาระ เจ้าไม่ได้ไปที่นั่น เพียงเพื่อค้นหาเรนเจอร์ เจ้ายังอยู่ที่นั่นเพื่อสังเกตความบกพร่องและจุดอ่อนของมนุษย์อีกด้วย ข้าจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง ฉันรู้เด็กน้อย เชื่อข้าเถอะ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เรนเจอร์จะปรากฏต่อหน้าเจ้าเอง ดวงจันทร์ จักรพรรดินี ขออภัย แต่นี่จะเป็นการทำให้แผนการของเราล่าช้าออกไปหรือเปล่า มอบสัตว์ประหลาดให้ข้ามากที่สุดที่เราจะสามารถสร้างได้ แล้วข้าจะยึดดาวเคราะห์ดวงนี้ในนามของท่าน แล้วเจ้าก็จะล้มเหลวอีกครั้ง และทำให้เรนเจอร์เข้มแข็งขึ้น คราวนี้ข้าอยากลองแนวทางที่ต่างออกไป แต่ตอนที่ข้ายังเด็ก สิ่งที่ข้าต้องการก็แค่เลี้ยงมังกร เช่นเดียวกับพี่ชายของข้า ไม่ต้องใหญ่มาก แค่เพียงบางสิ่งที่มีหนามและอันตรายมากๆ แต่พ่อของข้าคิดว่าข้ายังเด็กเกินไป ดังนั้น หลังจากพี่ชายของข้าเอาอาหารให้มังกรของเขา ข้าก็จะขโมยมัน ก็ทำเช่นนี้วันแล้ววันเล่า จนกระทั่งในที่สุดมันก็หิวจนหลุดออกมากัดพี่ชายของข้า วันรุ่งขึ้น ไม่มีมังกรอีกต่อไป ข้าคงจะฆ่าเจ้าสัตว์นั้นเสีย ฆ่าสัตว์เลี้ยงและพวกเขาก็จะแค่หาตัวใหม่มาแทน แต่ถ้าเจ้าทำให้พวกมันหันมาต่อต้านเจ้าของของมันเองได้ เจ้าก็จะทำลายทั้งคู่ ตลอดไป เออ เรากำลังพูดถึงเรนเจอร์ใช่ไหม <sighs> ใช่โกด้า เรากำลังพูดถึงเรนเจอร์ ที่ไหนสักแห่ง ดี สมบูรณ์แบบ ตอนนี้ยกแขนขึ้นเท้าเบาๆนะ และ เฮียลืมตาสิ ฮะ พูดมันง่ายกว่าทำนะ ฉันยังคงต้องปรับตัวกับหมวกกันน็อกนี่อยู่ เหมือนก็ต้องต่อสู้ผ่านปัญหาเลขาคณิตเลย เฮียไม่มีข้อแก้ตัว ใช้มันเพื่อโฟกัส ระวังรอบข้างและนายกำลังพูดถึงระวังรอบข้างเหรอ ฮะ เจ๋ง เธอต้องสอนฉันทำแบบนั้นบ้าง เออ ใช่ แน่นอน ฉันคิดว่าถึงเวลาที่จะพาคนอื่นมาที่นี่ได้แล้ว โอ้ จริงเหรอ มาได้แล้วเหรอ แน่นอน ฉันคิดว่าเราทำได้ ฉันหมายถึงเรายังไม่ได้ลองใช้เบสบัสเตอร์เลย แต่เราทุกคนจะต้องเก่งเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด แน่นอนนายพูดถูก แล้วนายอยากลองอีกครั้งไหม ฉันสามารถสอนท่านั้นให้นายได้นะ คราวหน้านะ ฉันต้องไปที่ศูนย์ มีคลาสอ่ะ ใช่ ฉันคิดว่านายสอนแค่สัปดาห์แรกของทุกเดือน ไม่ใช่ว่าฉันจะตั้งใจจำเรื่องพวกนั้นหรอกนะ นี่เป็นสัปดาห์แรกของเดือนนี้ ไม่ เดี๋ยว จริงเหรอ เจสัน โปรดบอกฉันว่านายพูดเล่น ฉันจะถามนายสักอย่างหนึ่ง ฉันเป็นน้องใหม่หน้าสิวที่พูดกับผู้หญิงไม่เป็นและกลัวเงาของตัวเองหรือเปล่า เออ ไม่ เพราะนั่นคือสิ่งที่ฉันรู้สึกทุกครั้งที่เดินเข้าไปหากลุ่มของเราตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นหลังซ้อมในโรงอาหารที่ร้านของเออร์นี่ ทุกคนกระซิบกระซาบกัน มันมีแต่ความเงียบเพื่อน และฉันไม่ชอบมันเลย นายกำลังคิดมากไป นายกำลังบอกฉันว่าไม่มีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นเลยงั้นเหรอ ไม่เกี่ยวกับคิมมี่ เธอไม่ได้ออกเดทกับใครอย่างเจสัน บิลลี่ หรือถ้านายพูดว่าฉัน ฉันจะต่อยนาย แมท ฟังนะ จำได้ไหมตอนป สามที่ฉันจับได้ว่านายขอให้ดินสอฉันทำข้อสอบ ซึ่งนั่นมันก็ยังคงแปลกอยู่ ฉันเคยบอกใครเกี่ยวกับเรื่องนั้นหรือเปล่า ไม่ ดังนั้นเชื่อฉันเถอะเมื่อฉันบอกทุกอย่างโอเค ฉันสาบานเพื่อนเอ้ย โอเคเพื่อน ฉันขอโทษ แค่บางครั้งมันรู้สึกเหมือน ฉันไม่รู้เหมือนทุกคนรู้ความลับที่ฉันไม่รู้ ศูนย์เยาวชนและบาร์น้ำของแองเจิลโกรฟ ไฮยา เยี่ยมมากคลาส แล้วเมื่อเราปิดคลาส อย่าลืมคำขวัญของเรา ดึงจมูก ไม่ใช่การต่อสู้ ดีมาก เลิกคลาสได้ เธอเป็นครูที่แปลกเจสัน แต่พวกเขาชอบเธอนะ ผมก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน ใช่ ซึ่งมันเป็นเหตุผลที่ส่วนต่อไปยากมาก ดูเหมือนว่าฉันจะต้องปิดศูนย์เยาวชนน่ะ อะไรนะ แต่เด็กๆพวกนี้หลายคนต้องพึ่งสถานที่แห่งนี้ โดยเฉพาะตอนนี้ ไม่มีทางเลือกนะไอ้หนู ฉันมีพนักงานหกคนที่ลี้ภัยจากแองเจิลโกรฟตั้งแต่มีการลุกลาน ไม่มีพนักงาน ไม่มีคลาส ไม่มีคลาส ไม่มีศูนย์ ฉันเริ่มต้นที่นี่เพื่อช่วยเหลือชุมชน แต่ถ้าพวกเขาไม่ต้องการฉัน ฉันก็ทำให้พวกเขาเก็บที่นี่ไว้ไม่ได้ ต้องมีอะไรบางอย่างที่เราทำได้ ทันทีที่เธอพบว่ามีใครเต็มใจจะพักที่แองเจิลโกรฟโดยพื้นฐานและทำงานฟรีๆกับเด็กๆ โปรดบอกฉันด้วย ไม่เช่นนั้น ฉันก็ไม่มีทางเลือกแล้ว ฉันไปอยู่กับเธอได้ไหม ฉันก็จะเป็นคนไร้บ้าน ถ้านี่เป็นเพราะเธอได้เกรดบีอีกครั้ง เธอจะไม่ได้รับความเห็นอกเห็นใจจากฉันหรอกนะ ฉันลืมวันเกิดแม่ งั้นก็หารค่าของขวัญกับพ่อของเธอสิ เขาก็ลืมเหมือนกันน่ะ โอ้ นั่นแย่จัง มันตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วฉันยุ่งกับการจัดงาน Angel Day และฉัน ฉันแค่ ฉันแย่มาก แม่ของฉันสนิทกับแม่ของเธอมาก เธอเคยพูดถึงสวนหินที่พวกเขาทำด้วยกันบ่อยๆ และฉันคิดว่ามันค่อนข้างงี่เง่า แต่ฉันคิดว่าเธอแค่อยากได้อะไรแบบนั้นกับฉันบ้าง รู้ไหม มันไม่ใช่ความผิดของเธอ งานใหม่ของเราไม่เหลือที่ว่างสำหรับคนที่เราใส่ใจมากนักหรอกนะ ฉันรู้ แต่เมื่อฉันย้ายมาที่นี่ ฉันมีเพื่อน ดังนั้นถึงแม้ฉันจะเป็นคนใหม่ แต่ฉันก็ยังโอเค แต่แม่ของฉันไม่มีอะไรแบบนั้น คิมเบอร์รี่ ฉันจะทำยังไงดี ฉันจะแก้ไขสถานการณ์นี้ยังไงดี ย่านดาวน์ทาวน์เมืองแองเจิลโกรฟ รู้ไหมแทนที่จะทำให้วัน Angel Day เป็นเพียงวันเดียว พวกเขาควรทำให้มันเป็นคลาสแทน ใช่ สำคัญกว่าแคลคูลัสอีก ฉันคิดว่าน่าเรียกว่าอาสาสมัครนะพวก ไม่ ดูสิ มันควรจะเป็นคลาสแทน จะเจ๋งมากขึ้นอีก ถ้าได้ค่าจ้างนิดหน่อยด้วย และนั่นก็เรียกว่างาน สมูทตี้เย็นๆที่นี่ เฮ้เออ ไม่อยากมือเปิดหรอวันนี้ อะไรกัน ฉันกำลังช่วยให้พวกเธอที่ทำงานหนักได้ดื่มน้ำ บวกกับคูปองสองต่อหนึ่งสำหรับคลาสทุกครั้งที่ซื้อ ลูกเรือที่เหลืออยู่ที่ไหนล่ะ พวกเขาให้บิลลี่และทินนี่ซ่อมตึกลาไฟหรืออะไรสักอย่างหรือไง จริงๆแล้วพวกเขาแค่กำลังเพลิดเพลินกับช่วงเวลา สิบห้า นาทีของพวกเขาแค่นั้นเอง และฉันเข้าใจว่าวัน Angel Day เป็นความคิดของเธอทีนี่ ใช่ หลังจากการโจมตี มีเรื่องให้ทำมากมายและ ฉันคิดว่านี่เหมือนของเรา ถ้าเราไม่ทำ ใครจะทำล่ะ ใช่ มันเกี่ยวข้องกับการตอบแทน อับราฮัมลินคอล์นพูดว่าอ้าอับราฮัมลินคอล์นกล่าวว่าสี่คะแนนละอ้า ฉันเคยได้ยินคำคมที่ดีกว่านี้ บิลลี่บอย ถามจริงๆนะ พวกนายแค่ตามคนไปรอบๆเพื่อโยนของใส่เขางั้นเหรอ เธอคาดหวังอะไรจากพวกเขาทีนี่ พวกเขาเป็นโทโกไล เขาเรียกฉันว่าอะไรนะ จริงๆแล้วฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน พูดแบบนั้นต่อหน้าฉันสิ แต่ก่อนที่บักจะเดินถึงตัวบิลลี่ ก็มีคนมาหยุดเขาไว้ บัก ฉันคิดว่านั่นพอแล้ว ในเรื่องรังแกบิลลี่ได้แล้ว ตอนนี้นายต้องเจอกับฉัน <coughs> ได้เลย ดูกันสิจุ้ยบอย มันเกี่ยวกับ หยุดเดี๋ยวนี้ นี่เป็นกิจกรรมส่งเสริมความสามัคคีของโรงเรียนอย่างเป็นทางการ และพวกเธอกำลังทะเลาะกันงั้นเหรอ ต่อหน้านักข่าวอีกต่างหาก ใจเย็นๆหน่อยครูใหญ่เคปแลนด์ โอ้ไม่ มิสเตอร์บัคไบเออร์ จะไม่มีอีกแล้ว จะไม่มีการล้อเลียนหรือทำร้ายนักเรียนคนอื่นๆเพื่อปกปิดความกลัวของเธออีกต่อไป เข้าใจไหม ฉัน ฉัน ครูใหญ่เคปแลนด์ ผมแค่ และเธอด้วยนะมิสเตอร์สกอต ถ้าเป็นหนุ่มน้อยนิสัยดี แต่เธอก็ไม่ควรทำร้ายนักเรียนคนอื่น เธอไม่ใช่กฎหมายไอ้ลูกชาย ครับท่าน ตอนนี้ทั้งคู่ตามฉันมา ถ้าเธอสองคนมีพลังมากเกินไป ฉันจะให้สิ่งที่ทำให้เธอไม่มีเวลาไปทำร้ายคนอื่น บิลลี่ ทุกอย่างที่เราทำ เราแค่ รู้ไหม ล้อเล่น ล้อเล่น นายทำให้ทุกวันในชีวิตของฉันเหมือนอยู่ในนรก ทำไมล่ะ เพราะฉันฉลาดกว่านายงั้นเหรอ ไม่ แต่เพราะว่านายชอบทำตัวเป็นว่านายฉลาดกว่าใคร มันน่าเศร้านะ พวกเขาซ่อมแซมทุกอย่างกลับมา ทั้งๆที่ทราบดีว่าท่านจะทำลายมันอีกครั้ง ความรู้สึกนึกคิด นี่จะเป็นหายนะของพวกเขา รับสมูทตี้ Power Ranger ที่นี่ เจ้า คนขายน้ำผลไม้ จะพูดว่าอะไรนะ โอ้ สวัสดี ผมชง Ranger Punch ให้คุณดีไหม รสชาติผลไม้แตกต่างไปสำหรับสมาชิกแต่ละคน ไม่ ฉันกำลังตามหา Power Ranger พวกเขาต้องอยู่ที่ไหนสักแห่ง โอ้ แน่นอน วิธีที่พวกเขาต่อสู้เพื่อเมืองนี้ พวกเขาต้องเป็นคนท้องถิ่นแหละ แต่ผมหวังว่าวันนี้เราจะไม่เจอพวกเขาหรอก พวกเขาจะปรากฏตัวตอนเมื่อเกิดเรื่องร้ายขึ้นเท่านั้น แน่นอน คุณแน่ใจนะว่าไม่อยากให้ผมชงน้ำให้คุณ คำพูดของเจ้าทำให้ฉันรำคาญ ลาก่อน โอ โอเค คุณ เอ่อ ขอให้คุณมีวันที่ดีนะ ปัญหานั้นได้รับการจัดการแล้วหรือยัง ใช่แล้วจักรพรรดินีของข้า และฉันเชื่อว่าเรนเจอร์อยู่ที่นี่ ถึงเวลาแล้วที่จะต้องค้นหาพวกเขา ส่งพี่น้องของฉันมาเล่นที่นี่กันเถอะ แล้วทันใดนั้นก็มีบางอย่างตกลงมาจากฟ้า โอ้พระเจ้าดูนั่นสิ ข้างบนท้องฟ้า โอ้ไม่ ไม่ใช่พวกนินจาอวกาศสีเทาจากอวกาศอีกแล้วนะ ฉันคิดว่าพวกเขาเรียกพุตตี้ แต่ใช่ แย่จังเลย บอกแล้วนะ นี่คือจุดจบของโลก Perfect มา ช่วยฉันพาทุกคนไปยังที่ปลอดภัย เออ ซอดอนนี่บิลลี่นะ เราเจอพุตตี้จำนวนมากกำลังเข้ามา ผมแนะนำด้วย ข่าวดีก็คือที่นี่ถูกทำลายไปแล้ว ถึงเวลาแปลงร่าง ส่วนกลางส่งทุกหน่วยมาให้หมดแล้วการกำลังสนับสนุน เออ มีพวกมันเยอะเกินไป เอาละพวกนาย พวกนายไม่ได้เรียนรู้อะไรจากครั้งล่าสุดที่เราทำกันอย่างนั้นเหรอ ไม่เหรอ จริงๆเหรอ นายรู้ไหม เราอาจจะเก่งขึ้นแต่ตัวต่อตัว พวกนี้ก็ไม่ได้จัดการยากขนาดนั้น ใช่ แต่นี่อาจจะกลายเป็นหนึ่งต่อร้อยก็ได้ มันยังน่ากลัวอยู่ ถึงเวลาเผชิญหน้ากับความกลัวแล้ว ฉันเป็นคนเดียวหรือเปล่าที่เริ่มชอบอะไรแบบนี้แล้ว ยิปปี้ มา ทางนี้ เข้าไปข้างใน เออนี่ เข้าไปแล้วก้มตัวต่ำไว้ เร็ว ไม่งั้นพวกมันจะเห็นเรา โอเค อยู่ตรงนี้ ฉันจะไป ไม่ได้ มิสเตอร์สกอต เข้าไปแล้วหลบให้พ้นสายตา แต่ทุกคนอยู่เงียบๆนะ นี่มันเยี่ยมมากๆเลย เราต้องหาคนอื่น ถ้านายไปทางนั้นฉันจะ ไม่ ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอคลาดสายตาฉัน เห็นได้ชัดว่าเราจะไม่ไปทางนั้น นี่มันไม่ดี เพราะฉันคิดว่าเราไม่มีทางเลือก โอ้ นี่แย่ชะมัด คิมมี่ วิ่ง ไม่เอาน่า เออ นี่เพิ่งซื้อรถเข็นนี่มาด้วยนะ ทำไมมาถึงไล่ล่าเราอย่างเดียว ฉันไม่รู้เลย ระวัง เออ แมท ฉัน คิมมี่ อยู่นิ่งๆ แมท นายกำลังถอยไปซะไอ้โรเจอร์คอนแมนตัวปลอม ฉันจะไม่ยอมให้นายแตะต้องเธอ แมท ได้โปรด นายไม่เข้าใจ ถ้านายแค่ ทิ้งฉันไว้ ใช่ นั่นจะไม่มีทางเกิดขึ้น เอาละ มาสิ เจ้าขี้เหร่เออ แมท <coughs> แมท แมท อย่าขยับ ได้โปรด ฉันจะ เออ ฉันไม่รู้จะทำยังไงดี
To be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness.